ไปแล้วครับเข้าไปแล้วบาย สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Trangkhe Fishing นะครับ EP นี้เราก็ไม่ได้พาท่านไปไหนไกลกันนะครับเราอยู่บริเวณสะพานย่านตาขาวนะครับใกล้บ้านผมเลยครับขับรถแค่3 นาทีถึง ก็วันนี้เราจะลองมาสำรวจสะพานย่านตาขาวดูนะครับว่า ในช่วงเช้าจะมีตัวหรือเปล่ายังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าจะมีผลงานหรือเปล่าไปดูกันเลยครับ มาเลยครับตัวแรก ไม่ทันได้กดอัดนะฮะ โยนมาทีแรกก็เปี้ยงเลยปกติไม่เป็นอย่างนี้ ตัวแรกเขาจะเก็บไว้ก่อนนะครับเดี๋ยว ได้ยังไงเดี๋ยวค่อยปล่อยทีเดียว ไม่ทันครับเมื่อกี้ ถ่ายไม่ทันจริงๆ น้องเขาเร็วมาก กัดเร็วมาก นี่ครับ ได้แล้วครับ ถ่ายไม่ทันนะครับท่านผู้ชม เนี่ยฮะ ก็ได้มาแล้วนะครับ กะว่าจะเดินไปอีกไกลนะครับผมท่านผู้ชม ก็เลยขออนุญาตปล่อยน้องเขาก่อนดีกว่านะครับ ขี้เกียจพาน้องเขาไปครับ เดี๋ยวเขาจะช้ำเอา เริ่มจากค่อยๆวางก่อนนะครับ วางก่อน ในบริเวณที่ เขาไม่จม พร้อมดูแลเขานะครับ แต่พอเขาดีขึ้นอีกสักแป๊บหนึ่งเนี่ยเขาก็ไปเอง นะฮะ ช่วยกันหน่อย Catch to release นะครับ เราไม่ได้ต้องการชีวิต ให้โตขึ้นมาแล้วเราค่อยมาเจอกันอีกนะครับ แต่ถ้าเกิดได้ตัวเป็นกิโลไม่แน่ครับท่านผู้ชม ไหน ไหม อ่ะอยู่ก่อนนิ่งๆกันอ่ะ ไปแล้วครับเข้าไปแล้วบาย โอเคครับงั้นเราก็ หากันต่อครับ ไปแล้ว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 ครับ เหมือนจะมาอีกแล้วนะครับ ตามไล่ครับ ติดตาข่ายครับ หลุดแล้ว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  โอ้ โอ้ ออกก่อนครับเดี๋ยวติดตาข่าย โอ้ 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 ปล่อยนะครับ ถ่ายรูปไปแล้วก็ปล่อย ไปแล้วครับ ปลาอะไรครับเนี่ย เมื่อกี้มีปลากระสูบไล่กัดด้วยนะ ถ่ายรูปเสร็จก็ปล่อยนะครับไม่รู้ปลาอะไรครับปล่อยปล่อยปล่อย โอเคโอเคโอเค ปล่อยไกลหน่อยฮะ เดี๋ยวปลากระสูบเอาไปกินกันตรงนี้ เมื่อกี้มีปลากระสูบมาไล่กัดนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ใต้สะพานย่านตาขาวอีกฟากหนึ่งนะครับ เมื่อเช้าเราอยู่ฟากนู้นนะครับท่านผู้ชมแล้วเราก็ตีข้ามมาฟากนี้นะฮะ แล้วก็ตอนนี้เราก็ข้ามมาอีกฟากนึงนะครับคือฟากที่เราได้น้องปลาตัวแรกนะครับเราตีมาบริเวณนั้นนะครับผมเดี๋ยวไปชมกันนะครับว่าจะมีผลงานหรือไม่ไป ตัวแรกที่เราได้นะครับก็อยู่ทางโน้นนะฮะเราตีกลับมา หลังเสาตรงนี้นะครับ นี่เราก็ ข้ามฟากมาจากฟากโน้นแล้วนะครับ มาอีกด้านหนึ่งเพื่อที่จะลองเดินตีตามยาวตรงนี้ดูนะครับ ว่าจะได้ผลหรือเปล่าอาจจะเดินไม่ไกลครับเดินยากนิดนึงลองตีเล่นๆดูบริเวณนี้คือสะพานย่านตาขาวนะครับคือสะพานตลาดย่านตาขาวนั่นเองฮะ ก็เลยตลาดมาก็คือจะเจอสะพานนี้เลยนะครับหมายนี้ไม่ห่วงนะครับมากันได้นะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับท่านผู้ชมว่าจะมีผลงานเพิ่มหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราก็จะ ค่อยๆเดินไปอย่างเงี้ยฮะ ตี เลาะๆขอบไป มันจะมีพวกหินพวกอะไรเยอะครับท่านผู้ชม เนี่ยพวกช่องหินอะไรเงี้ยอาจจะมีพวกน้องปลา อาจจะตัวไม่ใหญ่ฮะกระสูบตัวเล็กๆไม่ใหญ่มากก็อาจจะแอบอยู่ตามหิน อะไรเงี้ยฮะเนี่ยติดหินแล้วครับ หลุดละ เนี่ยฮะก็จะมีบริเวณนี้แหละครับ ก็จะมีหินเยอะหน่อย เดี๋ยวก็พอได้ลุ้นครับท่านผู้ชม อันนี้จะตีประมาณนี้ฮะ โอ้ยชน เราเลาะตามหินเนี่ยฮะ จะมีพวกกระสูบตัวเล็กแอบอยู่ อะไรวะ ปลาตีนเหรอ หนึ่งตัวนะครับ ลากกระสูบน้อยนะครับ แรงดีแรงดี ปลาน้ำไหลแรงดีนะครับท่านผู้ชม ให้เขายอมกัน ยอมไหมครับ เรียบร้อยนะครับ ได้มาแล้วอีกหนึ่งตัว เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปแป๊บนึงนะครับ ครับเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชม ขออนุญาตปล่อยน้องกันนะครับ เหมือนเดิมครับ โอเค วางเขาไว้ก่อนนะครับให้เขาแข็งแรงก่อนแล้วค่อยปล่อยเขาไปนะฮะ เดี๋ยวนะ ไปแล้วครับ ไหวไหม เฮ้ยไหวหรือเปล่า ออกซิเจนน้องเขาหน่อยครับ น่าจะหมดแรง ไปแล้วครับไหวแล้ว โอเคหมดเวลาสนุกแล้วนะครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านมากนะครับที่ติดตามรับชม Trangkhe Fishing นะครับ ก็ ยังไงก็อยากจะให้ท่านติดตามเราอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ หากมีอะไรน่าสนใจหรือมีอะไรอยากจะเสนอแนะเสนอเข้ามาได้ใต้คอมเมนต์เลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านมากครับที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่ EP หน้านะครับผมจะพาท่านไปไหนก็ยังไม่รู้เหมือนกันครับแต่พาไปแน่ครับสวัสดีครับ